สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เสียงที่ได้ยินกันอยู่นี้ก็เป็นเสียงของ Dream นะครับ เดี๋ยวมาดู ADA หน่อย ไม่ได้ดูนานละ ลงมาละ ลงมาละนะครับ ADA ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ก็ <coughs> มองว่าจบ 5 จบ 1 ชุด แล้วก็ลงขา C ขานี้ขา C แบบนี้ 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 1 2 3 4 5 เป็น 1 เวฟ 1 อยู่ตรงนี้ ขานี้ A correction B irregular ลง C C น่าจะจบหรือยัง จบ มันลงเป็นเทรนนะ ขา C ถูกต้องอยู่นะ ลงเป็นเทรน ไม่รู้ว่าจบหรือยังนะ <coughs> ZMT ไอ ADA น่าจะ rebound ขึ้นไปก่อนเนาะ น่าจะ rebound ครับ น่าจะ rebound น่าจะมีดีด เอาเท่าไหร่ดี เอา rebound 1.5 rebound 1.5 นะ แล้วก็ลง แบบนี้ดีกว่านะครับ น่าจะทรงนี้ <coughs> กราฟแต่ละกราฟแอดใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แอดทำการบ้านมาแล้ว แล้วก็มาค่อยมาดู มี rebound แล้วก็ลงอีกหนึ่งรอบ อาจจะไม่ถึงแนวนี้หรอก อาจจะมาติดตรงก้อนนี้นะครับ จบการกลับตัวในแอดว่ามันจะทำแบบนี้ นี่ทำ double bottom แล้วก็ยก low แบบตรงนี้แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ ADA น่าจะทรงนี้ ก็ราคาปัจจุบัน 0.940 เป็นกี่บาทอะไม่รู้ ขาสี่ขาสุดท้ายแล้วแหละนะครับ ก็มองว่ามันจะก่อนหน้านี้มองว่ามันจะดีขึ้นมา 80 บาท แต่คราวนี้ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอา ไม่เอา มองเป้าไกลเลย ถ้าจบขาลงนั้นก็ขึ้นอย่างเดียว <coughs> สมมุติไว้ สังเกตดูนะครับแอดเริ่มตีขาขึ้นกันแล้วนะ ทั้งชิบะทั้งอะไรนะครับ 1 2 ขานี้ลงขา C เป็น wave 2 ขาต่อไปก็เป็น wave อะไรอะ wave 1เสร็จ wave 2เสร็จ wave 3เสร็จนะครับไป wave 3กำลังจะขึ้น wave 3ใช่ไหม3มันต้องเป็น wave ที่ยาวเร็วแรงนะครับ ที่เล่นๆกันมาที่เห็นพุ่งๆเนี่ยคือ อนุบาลนะครับ อนุบาล เนี่ย wave ปฐมแล้วต่อไปขึ้นปฐม แถวนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอาจจะมี rebound แล้วก็ลงหนึ่งรอบนะครับ แถวแถวกลับมา low เดิม ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ยึกยึกยักยักแล้วก็ไป นะตรงนี้ต้องเป็น impulse แน่นอนสมบูรณ์ perfect 100%นะครับ impulse ที่เป็น impulse จริงๆ ขานี้นะ เพราะเป็น wave 3ไม่รู้เขาจะทำข่าวอะไรนะ ADA <coughs> ไม่เอาแล้วนะเป้า 80 บาท มองเป้านี้นะครับ 4.6 wave ส่งไปเลย ถ้าแรงหน่อยก็ถ้าเป็นขาขึ้นจริงๆ อาจจะถึง 261.8%นะครับ 7 ดอลลาร์ ADA เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ อย่าหัวเราะนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไป ขี่อูฐเขา ไม่ได้เห็นขี่อูฐแล้วนี่นะครับ ใช้วิธีการเดียวกันกับ ZMT กับทุกๆตัวนะครับ ADA วิธีการมุมมองวิเคราะห์นะครับ ถ้าลงมาแบบนี้นะ ถ้าลงมาเป็นเทรนด์แบบนี้ ถ้าจะให้ครบสูตรจริงๆอ่ะอยากให้นอนนะครับ อยากให้เลื้อย อยากให้เลื้อยก่อน เหมือน Zipmex อ่ะ เหมือน Zipmex ขึ้น rebound แล้วก็เลื้อยหนึ่งที แล้วก็ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นไปนะครับ ทรงนี้แล้วก็จะปรับอีกหนึ่งรอบ เอ๊ะหรือว่า halving ยังไม่ถึง หรือว่าบิตคอยจะขึ้นไปก่อนบิตคอยจะลงมา30,000แล้วขึ้นแรงๆเหรอ แล้วค่อย halving อีกหนึ่งรอบแบบนี้เหรอ แต่ว่าหลายไอ้กราฟหลายตัวแอดมองเห็นว่า มันจะลงอีกไม่เยอะ แล้วก็จะเป็นขาขึ้นใหญ่ นะครับ ตรงนี้แค่เป็นแค่เนินเล็กๆนะครับ <coughs> โอ้กาวจังเลยแอดดีมกาวจังเลย ไม่ได้มาเติมกาว อันนี้คือมาเล่าให้ฟังว่ามันน่าจะทรงนี้ มันน่าจะทรงนี้นะครับ ก็ คนที่ future ระวังให้ดีนะครับ คือไอ้ spot น่ะ ติดดอยเท่าไหร่ก็ไม่ขาดทุนหรอกครับ แค่รอเวลา แต่จะสมน้ำหน้ากับพวก future นะครับ ก็เข้าออกออกแล้วก็คนก็บอกว่าจะขึ้นก็ไปบอกว่ามันจะลงแล้วก็ sell แล้วก็ short นะครับ ปรากฏว่ามันก็ขึ้นอย่างที่เขาว่ากัน นะครับ แล้วก็หายไปนะครับเงียบหายไป พอมันลงมาก็ค่อยมาโพสต์อีกทีเอ้ยว่ามันลงแล้วนะลงแล้วนะแบบนี้นะครับ แอดไม่ใช่แนวนั้นนะครับ แต่เวลา sell แอดก็ sell แบบจริงๆจังๆก็ทุบทุบเหมือนกันนะครับ แอดมองแบบเป็นกลางนะครับ มองแบบเป็นกลาง แต่มันพอมันผิดทางก็อย่าโทษกัน ก็เอาวิชามาจับแล้วแหละแต่ทำไงได้มันยังไม่ขึ้นเนี่ยให้แอดทำไงอ่ะ แอดก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับ แต่มันก็เป็นมุมมองดีกว่า วิเคราะห์ว่ามันจะ moon แต่คนจะชอบแบบนั้นนะครับ แอดไปดูวิว พอเขาบอกว่าเหรียญนี้มีโอกาส moon 1000%มันเอ้ยคนดูเยอะนะเข้าใจเข้าใจ เอาไว้เป็นกำลังใจ แต่อย่าเอาไปกาวนะครับเอาไปกาว 1 2 wave 1ตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาทำไมไม่ใช่หนึ่งตรงนี้ครั้งนี้ตรงนี้มันเป็น new high มันเป็น B I L นะครับ B I L ไม่เกิน 161.8 จาก 5 ลงมา A 123.6 แถวนั้น เป็น ตระกูล Irregular Strong B นะครับ เป็นขานี้ขึ้นมาเพื่อจะ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของ Impulse ขานี้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของ Impulse 2.45 นะครับ ถ้า Correction ดีดสูงทำ High เหนือจุดสิ้นสุดของ Impulse ก็หมายความว่ามันบอกเราแล้วล่ะว่าเหรียญนี้ไม่ได้จบเท่านี้นะครับ 2รอมันทำ1 neck รอบหนึ่งจบ C แล้วขาต่อไปจะเป็น1 neck ตรงนี้ไม่น่าใช่ ตรงนี้อาจจะเป็น1 sub ของ wave ลูกถัดไป อาจจะเป็น1 2 3 4 5แล้วก็ทุบลงมาหนึ่งทีแบบนี้ นะครับ ทุบลงมาแถวแถว low นี้หลุด low ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ แต่ว่าก็เป็นบริเวณแล้วแหละเพราะกราฟแต่ละโบกไม่มันไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าลงมาถึง 78.6 ตรง 0.74 ก็ไม่แปลกใจ เพราะมัน ถึงมันจะลงเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะซื้อไปแล้วเราสิ่งเดียวที่ทำได้ไอ้คนที่เล่น spot เนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เราสิ่งที่เราทำได้คือเรารอได้อย่างเดียวมันไม่ขึ้นเราก็จะขายเหรอมันก็ไม่ได้กำไร นะครับ แต่แล้วนะแต่ 78.6 อาจจะเป็น sub หนึ่งละ แต่บิตคอยเอ๊ะทำไมเรามองบิตคอยว่ายัง rebound ลงต่อจังเลยADA น่าจะ rebound แล้วลงหนึ่งรอบนะครับ ไม่รู้ว่า rebound ถึงไหนนะกะเอาประมาณ 1.5 เนี่ย จะเล่นไหมไม่เล่นก็ได้รอก่อนก็ได้นะครับ อย่ากลัวตกรถเพราะมันต้องลง มันต้องทำ pattern กลับตัวก่อนนะ มันถึงจะขึ้นได้ อาจจะเป็นแบบนี้แหละ Head and Shoulder Invert ก็ได้ จุ่มลึกกว่า low นี้นิดนึงก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่ว่าลงมาแล้วจะขึ้นเลยนะครับ มันต้องมี pattern ส่ง <coughs> เป้าต่อไป ไม่พูดถึงจุดลงแล้ว ตรงไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่พูดถึงว่าจะลงถึงไหน เอามองเป้าเลย แอดจะ projection ตรงยอด wave 1แล้วก็ขาสีจะเอาเป็นบริเวณนี้ 0.74 ADA นะครับ เป้ามองไว้ที่ 4.5 120 130 กว่าบาทมั้ง 150 บาท แถวนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูไปทีละช็อต มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ มันจะไม่ขึ้นวื้อช็อตเดียวแบบนี้นะครับ ไม่มีทางนะครับ มันก็จะทำของมันแหละ ยึกยึกยักยักลง ยึกยึกยักยักแถวนี้ค่อยๆขึ้น ค่อยๆว่ากันไปนะครับ ใช้วิธีเดียวกันกับ ZMT วิเคราะห์ทุกอย่างนะครับ ทุกกราฟ แอดเอาโครงสร้างการซื้อขายตามทฤษฎี Elliott Wave มาดูให้นะครับ บางอันมั่นใจก็ไม่ต้องดูเยอะ อันไหนที่มันยากก็ผ่านๆไปนะครับตัวไหนที่ดูไม่ออกก็มันมีผิดมีถูกเป็นธรรมดานะครับ มันก็ได้คาดการณ์นะครับ ไม่มีใครรู้หรอกนะว่ามันจะขึ้นอะไรตอนไหนยังไงนะครับ มันคือคาดการณ์นะ ถ้าแอดรู้แอดไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกนะครับ บ้าหรือเปล่านะมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ <laughs> แบบแอดดีมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> Q&A สำหรับคลิปนี้นะครับ ADA แอดมั่นใจว่าขึ้นนะครับ มั่นใจว่าไป รอเมื่อถึงเวลามันไปแน่นะครับ แบบนี้ ไม่ได้รักไม่ได้ชอบส่วนตัวด้วย ADA นะครับ แต่ก็วิเคราะห์ออกมาเป็นกลางแล้วนะเนี่ยเป็นกลางแล้วนะ ไม่ได้เป็นกาวนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ